อ่ะเดี๋ยวถ่ายให้ดูว่าได้อะไรมั่งเมื่อวาน ได้ข้าวมาสองกระสอบนี่ พอดี วันนั้นน้องชายแฟนยายซื้อแบบนี้มาให้ มันก็เหมือนกันอีกกระสอบหนึ่งมันกระสอบละสี่สิบอันนี้มันกระสอบละสามสิบห้าข้าวหอมมะลิ อันนี้ของเวียดนามมั้งไอ้นั้นของไทยเรา เอ่อสี่สิบ รสชาติเหมือนกันยายก็เลยซื้อตัวนี้มา แล้วก็ได้ข้าวเหนียวสองถุง ร้านเอเชีย ขนมจีนมาสี่ถุง น้ำตาลปี๊บมากระปุกหนึ่ง อันนี้ก็ซื้อที่ร้านไทย ร้านไทยจะแพงกว่าร้านเวียดนามนะคะ น้ำมันหอยร้านเวียดนามสี่ออย อันนี้ห้าออย คูณไปนะคะ หนึ่งออยมันสามสิบแปดบาท สองร้อยกว่าบาท ส่วนน้ำปลาร้านร้าน ร้านไทยไอเวียดนามไม่รู้เท่าไหร่ ยายเห็นอันนี้สามขวด สามขวดสิบยายก็เลยเออซื้ออันนี้ก็เลยซื้ออันนี้เลย สามขวดสิบ สามขวด สามร้อยแปดสิบบาทนะฮะ อันนี้ถุงละสามสิบห้าอันนี้ถุงเท่าไหร่หาราคาไม่เจอไม่รู้ แล้วก็ได้กุ้งปลาหมึกเดี๋ยวยายจะเอามาให้ดู แล้วทุเรียนเดี๋ยวก่อนเด้อเพราะว่ากุ้งปลาหมึกอยู่ในตู้แช่แข็งเดี๋ยวยายจะเอาข้าวลงไป ลงทุนเอามาโชว์ <laughs> เดี๋ยวเอาข้าวลงไปแล้วจะเอากุ้งปลาหมึกมาให้ดูนะคะเออไม่ได้จัดฉากไม่ได้อะไรทั้งสิ้นเลยพูดตามความจริงเลยนะ เพราะว่ามาถึงอยู่ในรถอยู่ในรถตั้งกี่ชั่วโมงอ่ะเออมันยังแข็งดูก็โชมันยังแข็งอยู่นะ มาถึงก็เลยเอาไปลงห้องใต้ดินก่อนเดี๋ยวจะเอาขึ้นไปเอาขึ้นมาให้ดูนะคะ <laughs> สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆมามีอะไรได้อะไรมามั่ง <laughs> นี่เอาขึ้นมาแล้วเด้อลงไปแช่ในห้องใต้ดินนี่งานไทย ตั้งใจจะไปเอาตัวนี้ปีนี้ซื้อมาเยอะกว่าปกติหนึ่งแพ็คปกติซื้อสามแพ็คนะคะปีนี้ได้สี่ เนาะตั้งใจตัวนี้แหละโอ้เจอ เอฟ ซี คนไทยเยอะเลยใครถ่ายรูปกับยายส่งมาให้ยายดูหน่อยเด้อ <laughs> นี่นะคะ แพ็คละยี่สิบสามสองสามแพ็คหกสิบ สามแพ็คหกสิบยายซื้อสี่แพ็คสี่แพ็คเอ่อแปดสิบ คูณไปนะคะ คูณสามแปดมันมันเลยสามแปดแล้วแหละแต่ให้คูณสามแปดพอ สี่กล่องประมาณสามพัน ถึงป่ะ ถึงสามพันป่ะ ไม่รู้อ่ะไม่ถึงสองพันกว่าบาทหรือเท่าไหร่เดี๋ยวคูณเดี๋ยวค่อยคูณ เมื่อคืนเมื่อคืนไหนละเมื่อคืนยาย พอดียายดื่มไอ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  ไวน์ไปขวดแค่เนี้ยไปงานเลี้ยงขวดแค่นี้ขวดหนึ่ง มาถึงเมื่อคืนแกะทุเรียนแล้ว ไหนแกะอันไหนไม่รู้ <laughs> จะหยิบมากิน คนสุดท้ายลืมลืมไปว่ากินกินไวน์ก็เลยโอ๊ะไม่กินดีกว่า เดี๋ยวพากินนะคะ กล่องละครึ่งกิโล ยายซื้อมาสองกิโลนะ อืม มาพูดมาก อันนั้นก็ถ่ายให้ดูแล้ว อันนี้ไม่เคยซื้อสักทีหรอกก็เลย ซื้อมาไว้ตำส้มตำมันอยู่ได้นานเนาะ หาเต้าเจี้ยวไหมร้านเอเชียยายถ่ายให้ดูแล้วเนาะไม่ได้อะไรเลย เนี่ย ไปได้แต่ของสดมา ได้เส้น แล้วก็น้ำปลา น้ำปลาร้ายายยังมีอยู่แล้วเนาะเออ ไม่ได้อะไร ซื้อแต่ของจำเป็น นี่กุ้งสิบแปดออย มันตัวใหญ่เนาะ จริงๆ พวกกุ้งพวกอะไรซื้ออยู่นี่มันก็มีอยู่กุ้งปลาหมึกนะ แต่ว่ามันก็จะแพงกว่าร้านเอเชียยายก็เลยได้กุ้งมา นี่ปลายายไม่รู้ว่าปลาไอ้นั่นหรือเปล่าปลาหมอ มันเขาตัดหัวทารายเรียบร้อยแล้วนะ ถุงหนึ่งมันก็ไม่แพงอยู่เมืองนอกนะ ถ้าไปร้านเอเชียนะอู้ยอยากกินอะไรมีหมดเพื่อนๆทุกอย่างกบเขียด อะไรอะไรอะไรดักแด้อะไรมีหมด มีหมดขอแต่ให้มีเงินเนาะ อันนี้ก็เอ่อสามร้อยกว่าบาทนะคะเก้ายูโรเกือบสิบยูโร แฟนยายบอกอย่าซื้อเยอะนะ อย่าซื้อเยอะเขาจะเมื่อเช้าบนอยู่เขาลงไปดูเต็มตู้เขาจะเขาจะอะไรนะละลาย จะให้มันหมดจะได้ล้างตู้เย็นนะนะ มันไม่หมดสักทีเออ อันนี้ก็ได้กุ้งอีก อันนี้สิบสี่ อันนี้เขาเลาะเลาะเปลือกออกแล้ว อันนี้ยายคิดว่ายายเคยซื้อมากินลูกชิ้นเนื้อมันอร่อยอร่อยดูไปดูมา มันใช่เนื้อหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ อืม เหมือนกุ้งเลย ไม่รู้ ได้ปลาหมึกมาอันเดียวเอง เนี่ยปลาหมึกเมื่อวานละลายนิดนึง ปลาหมึกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ถ้าถ้าซื้อได้ดีมันก็อร่อยอยู่ แบบวันนั้นที่ยายซื้อแถวนี้มันกรุบกรุบนะ แต่บางอันบางอันลวกไปหายหมดอะไรเงี้ย เอามาถุงเดียว อันนี้ได้ปลาดุก ปลาดุกมาสามถุงมั้ง เออสองเองนึกว่าสาม โอ้ได้กุ้งมาสามถุง นี่ได้กุ้งอีก อันนี้ปลาดุก โอ้นึกว่าสามถุง ชอบกินน้ำพริกปลาดุก เอามาตำน้ำพริกกิน ปลาดุกชอบกินมันมันมันปลาช่อนยายไม่ชอบกินเลย ดูดิ ถุงเท่าไหร่ไม่รู้ ไม่ได้ดูมันบางทีเขาก็เขียนราคาไว้บางทีเขาก็ไม่ดูแต่ว่าไม่ค่อยแพงหรอกเพื่อนๆ ไม่ไม่เกินสิบหรอก หรือว่าสิบเอ็ดสิบสองไม่รู้ นี่ได้กุ้งอีกอันนึง สิบสอง แค่นั้นแหละ นี่แผ่นปอเปี๊ยะ ใช่ถูกซื้อมาถูกอีกหรือเปล่าเนาะนี่น่าจะถูกเนาะ ซื้อมาใส่ไว้อยากกินเวลาอยากกินเนาะเวลาอยากกินนะมันหาไม่ได้เราอยู่ไกลเนาะเอามาแช่แข็งไว้เลย เออ ไป เอาไปแช่คืน <laughs> เอาไปแช่คืน ดูแฟนยายจะเล่าให้ฟังนะ แกไม่ให้ยายยกไปหรอกแกจะยกไปเองดูเขาบอกว่าระวังระวังหลังระวังอะไรนะปวดหลังอะไรอย่างนี้นะ ยกไปเองแต่ยายแอบยกไปแล้วแหละเมื่อกี้ <laughs> ยายลงไปยายเอาไปไอ้ลงมันประมาณ สิบแปดกิโล นี่ อืม เขาเป็นผู้ชายเขาไม่คิดว่าเขาอาวุโสนะ <laughs> เขาเป็นผู้ชายเขาเป็นคนยกไป อืม ยายไม่กินข้าวเหนียวเคยเคยเห็นยายกินข้าวเหนียวนานๆกินทีแต่ยายจะซื้อมาผสมอืม จริงๆเอาแบบไม่ดีก็ได้นะเอาแบบหักๆก็ได้นะเออถูกกว่า เออซื้อแล้วก็ช่างของกิน ของกินเนาะ แค่เอามาให้มันนิ่มเฉยๆมันมีแบบหักแบบเม็ดเล็กๆสั้นๆน่ะ เฮ้ยนี่มันยี่ห้อเดียวกันนี่นะ ใช่ไหมไม่รู้ เออได้แค่นี้แหละไหนล่ะทุเรียนที่ยายแกะเมื่อคืนน่ะ มันปิดคืนเหรอ โอ้ยเดี๋ยวพาชิมเด้อเพื่อนๆเดี๋ยวพาชิมเดี๋ยวพาชิม เมื่อคืนยายแกะอันนี้บอกเอออันนี้แหละ เดี๋ยวพาชิม <coughs> ไม่สบายนะเนี่ยจะกินทุเรียน อือหือ หอมโอ้โห หอมหอมทั่วห้องเลย ขอหน่อยนะขอหน่อยนะ เออนี่เขาบอกเออนี่มันไม่มีอันสีขาวๆตรงนี้มันดีอย่างหนึ่งนะบางที่นะเต็มเลยขาวๆตรงนี้โอ้ยน้ำหนักหายไปหมดเลย อันนี้ขอชิมเล่นๆก่อนนะไม่ได้ชิมจริงๆอืมอืม อย่างนี้สิ ไม่เสียดายตังค์ วันนี้อย่างนี้สิไม่เสียดายตังค์ อืม จำได้ไหมปีที่แล้ว ยายไปเมืองไทย อืม ยายไปเมืองไทยแล้วก็ไปเจอทุเรียน โลละพันห้า ภูเขาไฟ พันห้าไม่ได้เรื่อง ซื้อในห้าง เมืองนอกแล้วเขาคัดเกรดมาแล้วเนาะ ข้าวอีกชิ้นหนึ่งเด้อ <laughs> อร่อย เดี๋ยวจะพากินอวด อันนี้ไม่ได้กินอวดเด้อ นั่นแหละ เปิดยากแต่เนาะ เอาอีกครึ่งนึง ดีเนาะ มันไม่มีตรง มันไม่มีตรงเนี้ย ถ้ามีตรงนี้ก็น้ำหนักโอ้โหไปอีก เมื่อวานขึ้นรถมา <laughs> เขาลงรถเลย เขาแกะส่งมาจากเมืองไทยเลยนะ หวานอยู่แต่ยายว่า มันไม่ค่อยหวานมากเท่าไหร่นะ คิดว่า มันก็โอเคอยู่นะ มันไม่ถึงกับว่าจืด แต่ว่ามันอยู่ที่กล่องเปล่ายายก็มองไม่เห็นนะ มันอย่างนี้หยิบเอาหยิบเอาเนาะ แต่ว่า เมื่อกี้ไอ้ไอ้นี่ มันหวานแบบแบบว่า แต่ก็ไม่ถึงกับหวานเจี๊ยบน่ะ มันแบบ ไม่ถึงกับจืดอะนะ มันเป็นบางภูบางลูกหรือเปล่า เดี๋ยวดู เดี๋ยวแกะดูให้หมดหมดก่อนเนาะ มันก็ยังว่าอะไรมันก็ มันไม่มีอะไรเสมอกันไปเนาะ มันก็ บอกไม่ถูก แต่มันก็ไม่ถึงกับว่า ไม่ดีอะนะ อืม มันอยู่ที่ ปานกลาง มันก็พอกินได้ มันก็พอ เออ ได้อยู่ ไม่เหมือนวันนั้นที่ซื้อ <laughs> กินไม่ได้เลยปะเพื่อนๆแค่นี้แหละนะยายขอเอานั้นไปแช่ก่อนเด้อ บ๊ายบาย เจอกันใหม่จ้า กินทุเรียน <laughs> นี่นะคะ ลืมบอกไป เพิ่มข้าวอีกกระสอบหนึ่งเด้อ หมดไปประมาณหมื่นหมื่นสองพันกว่าบาท รวมเป็นเงินไทยนะ สามร้อยสามสิบห้าหรือสามสิบหกยูโรนี่แหละ อืม รวมหมดทุกอย่างนะ สามร้อยสามสิบหก ยูโร หมื่นกว่าบาทหมื่นสองพันกว่าบาทนะคะ